โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น 2026 รอบ 32 คน วันที่ 7 มกราคม เวลา 8:50 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมสุชราเพียวสามพราน คู่มืออันดับ 3 ของรายการ คู่มือ 3 ของโลก พบกับยีฮงเหวยกับนิโคลกอนซาเลสชาน คู่มือ 16 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 9:40 น.คู่ที่ 3 คอร์ต 1 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลุตวิทิสาร มืออันดับ 2 ของรายการมือ 2 ของโลก พบกับหวังซื่อเหวยมือ 24 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 16:30 น.คู่ 11 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม โนแอล ภูนาถหอบริกิจ กับบูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่มือ 64 ของโลก พบกับอาทิตย์สุรยา กับอมรุธาปามุเทศ คู่มือ 46 ของโลกจากอินเดีย ช่องถ่ายทอดสด คอร์ต 1 True Sport 7 คอร์ต 2 True Sport 2